สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครูก็จะมา สอนนะครับเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์นะครับสำหรับคนที่เรียนออนไลน์ ในการเคลื่อนที่แบบต่างๆนะครับ ก็สามารถ มาดูช่องของครูได้นะครับ สอนง่ายๆนะครับ ชายคนหนึ่งนะครับ ยืนอยู่บนหน้าผาสูงนะครับ แปดสิบ เมตรนะครับ แปดสิบ เมตรก็คือ S นะครับ ขว้างลูกบอลออกไปในแนวราบขว้างตรงๆแบบนี้นะครับ มันก็จะโค้งแบบนี้นะครับ ด้วยความเร็วต้นให้เป็น u นะครับ u ในที่นี้ก็คือ ux ด้วยนะครับ เวลา uy แตกแรงมาเนี่ย ก็เป็น u cos เก้าสิบ ใช่ไหมครับ อันนี้ uy นะครับ ก็คือ สามร้อยสามสิบ cos เก้าสิบ นะครับ cos เก้าสิบ คือศูนย์นะครับ ดังนั้นก็เป็นศูนย์นะครับ ถามว่าลูกบอลตกไกลจากหน้าผาในแนวราบก็คือหา เอส เอ็กซ์ นะครับ อ่า อันนี้คือ เอส วาย นะครับ อ่า ลืมไปนะครับ ดังนั้นเราจะต้องหา เป้าหมายคือ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ วี เอ็กซ์ ที นะครับ อันนี้ เราต้องหา วี เอ็กซ์ ก็คือ หรือว่า ยู เอ็กซ์ นะครับ อันเดียวกัน สามร้อยสามสิบ ที นะครับ ซึ่งเราติด t อยู่นะครับ ต้องหา ต้องหาจากอะไรล่ะ t เนี่ยจะไม่มี ที เอ็กซ์ หรือ ที วาย นะครับ เพราะว่าความเร็วในแนวแกนทั้งสองแกนจะเท่ากันนะครับ ดังนั้นเราก็มาดูเราควรจะใช้ เอส วาย เท่ากับ u uy นะครับ บวกหนึ่ง สอง gt ยกกำลังสองแบบนี้ uy เป็นศูนย์นะครับ ส่วน fy เท่ากับ แปดสิบ นะครับ เราจะเห็นว่าเราจะหา ค่า t จากสมการของ แกน y ได้นะครับ หารห้านะครับ ได้สิบหกนะครับ แต่เราหา t เดียว t ก็คือสี่นะครับ แล้วเอาสี่ไปแทนตรงนี้นะครับ อ่า เมตรนะครับ อ่าอันดับแรกเราต้องหาค่า สูตร เอส เอ็กซ์ เท่ากับ วี เอ็กซ์ ที นะครับ ในแนวแกน แกน x นะครับ แล้วแกน y เท่ากับ sy เท่ากับ uy t บวกหนึ่ง สอง gt กำลังสองโดยที่เราต้องรู้ว่า ความเร็วต้นของแกน y เนี่ยเป็นศูนย์เพราะว่ามันเป็น cos เก้าสิบ นะครับ ส่วน g เนี่ยมันเป็นโยนลงมานะครับ ก็จะเป็นบวกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kru Job Channel ด้วยนะครับ